เอาสาวดิบูมหาสาวมาเล่นดิหาอยากแบกอ่ะรู้สึกว่ากูอยากแบกอ่ะ
สาวบ้าน
ฮะ สาวคนนั้นไง
อ้าว
สาวคนนั้นอ่ะที่เจอเซเว่นอ่ะ
ไม่ชวน
เออมึงหาหาหนุ่มๆอ่ะเออเออ เอ้ยเอ้ยเก็บอาการก่อนเก็บอาการก่อนมึงหาสาวๆน่ารักน่ารักมาดิ
หาหนุ่มมัน
ฮะ ขอล่ำๆแล้วกันนะถ้ามาขอล่ำๆเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ เข้ามาน้องเข้ามาเข้ามาไอ้เชี่ยกูหาชื่อไม่เจอมึงกดเลขห้องเข้ามาเอาแล้วกัน ซอยซอยนกกรุงลีนกกรุงลีบินข้ามไปตึก
เฮ้ยหมาป่าเดียวดาย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รูปปก
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกันคอกระโดดกันคอ
รูป มึงดูนะ
โอ้ย เอาเรื่องจ้า
รูปไอ้แบงค์ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เออ ได้เวลาออก
โอ
รู้จักปะ
ล่า
้
แบ็คกินูอ่ะ
ได้เวลาออกล่า
ได้อย่างคนโรคจิตไอ้ รูปเชี่ยอะไรเนี่ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยวหนึ่งนะ
ได้เวลาออกล่า
มึงออกล่าเด็กนักเรียนปะเนี่ยตรงเนี้ย
เว้ยเว้ย
เออมึงล่าเด็กนักเรียนมอต้น
เอาเรื่อง
ออกล่านี้
ปะเนี่ย
ผมออกล่านะ
เรื่อง
รุ่นละลายซับอ่ะ
รอกันถอน
ออกล่ารุ่นละลายซับอ่ะ
เอาหมาป่าเดียวดายมาอีกคน
อันนี้รหัสใหม่นะแม่งรหัสใหม่นะผมไม่มีแบบเปลี่ยนชื่อว่ะ
โอ้โหเลย
เฮ้ยเขาฝูง กูไปจ่าฝูงเองวันเนี้ยเฮ้ยเนื้อชิ้นใหม่ไม่ค่อยอร่อยเลยกลับไปล่าชิ้นเก่า
ติดไงมันติด
อืม
อย่าทำตามไอดอลนะน้อง
ขออนุญาตโชว์ของนะ
เอออย่าไปอย่าไปทำตามนะอะไรดีก็หยิบย่องไป
ๆเออ
อะไรอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวกูหยิบเอง ดูใหม่ดูใหม่เผื่อใครยังไม่เห็น
เออ
เออ
เออประจานอ้าวพี่กินเฉย
เออไม่ได้เบียร์แต่เป็นเบียร์แบบตัวละคร
ไปเลย
ขอลมแบบตันเยอะ
ไปกินน้ำกินน้ำเย็นก่อนกินน้ำเย็นก่อน
ๆผมกิน
จะได้เพลินๆจะได้เพลินๆเล่นเพลิน
ออกทางปาก
ๆมีครั้งหนึ่งมั้งที่กู stream อยู่แล้วกูเมาไอ้เหี้ยกินเนี่ยอยู่ๆกูเมาเฉยแล้วกูเล่นแบบว่า เล่นแบบตัวกูแบบลอยๆอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เฮ้ย
เล่นแบบสติลอยๆแล้วแบบว่า
เลือก
ลอยจัด
แล้วดาวรถกูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรอ่ะแบบแม่งเมาจัดเลยเหี้ย
ถึงตาคุณเลือก
เย็น
ตอนนั้น
แล้ว
น้อยเลยเหรอ
ครั้งเดียว
จ้า ไม่รู้ limit ไง
เฮ้ยแล้วมึงไม่แบนวะ
เอ้า
ฮะ
เฮ้ยต่อให้เหรอ
เฉยๆนะ
เออ
ไม่อยากแบนอะ
มึนเกินเฮียโคตรมึนน่ะน้อง
ที่เขาแบนกันอะเพราะเขากลัวใช่ปะแต่ผมไม่กลัวไงเลยไม่
ก้าวห่างหน่อย
เฮ้ย
แบน
เอาว่ะบอกว่าที่เขาแบนกันอ่ะเพราะเขากลัวใช่ป่ะ
เฮ้ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่แบนเพราะมันลืมมันพูด
เอ้า โอ้
นั่นไป
เล่นซะแบบว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เล่นซะฝั่งนู้นไปไม่เป็นอ่ะต้องมาถามทางกูอ่ะ
กูได้กลิ่นความกลัวของพวกมัน
มันเพื่อนทั้งทีมมันแอคจัดเลยวะ
นี่แบ็คบนอะไรวะใครแอคมันบอกว่ามึงไงแอคจังวะไอ้บูม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
บอกมึงไม่แอคจัง
บ้า
ขออนุญาตใส่หูฟังสองอัน
เฮ้ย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  เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงแล้ว
เฮ้ ย เฮ้ย
ได้ได้
อะไรแวบๆเต็มป่าเลยว่า
เอาดิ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 เล่นดิ เออเราเราเรามัน
ดูดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช่วยดิช่วยดิ ช่วยดิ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 
ช่วยได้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 
ช่วยดิช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิ
อะไรเหี้ยอะไรละเทนอะไรเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยนี่เอาเทลมามาฟาร์มมึงคิดเอาไอ้เหี้ยความปัญญาอ่อนของคนนะเว้ย
เฮ้ยเหี้ยมึนจังวะ
เออมึนชิบหาย
เหี้ยโยนจาน
โคตรโยนอ่ะ
เอามัน carry สองอะแล้วมัน
บอกแค่นั้นอ่ะ
สับ
carry สองนี่ จบแล้วครับ
ดูเอา
เฮ้ย
ไม่โดน
ไปหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิให้มันมามึงถ้ามึงถ้ามึงอยากตายอีกตัวหนึ่งก็วิ่งเข้ามา
เลือดครึ่งหลอดกับเลือดเต็มหลอดแอคแกตอะ
เฮ้ย ล่องแอคเลือดเต็มหลอดเหมือนกันนะ อย่าเอานกกูอย่าเอานกกูอย่าเอานกกูโอ้โห เฮีย เอานกกูไปเฉยเลย สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีเออในป่ามีในป่ามีเฮียสามตัววิ่งเยอะเยอะเยอะสี่เลย สี่เลยเอาคลองได้คลองได้เอาดิเอาดิเอาดิ กูแน่แหละตรงเนี้ย
มา
ตรงนี้หิวโหยกู
มาบัวมาบัว
แต่แต่หารู้ไหมกูเนี่ยหิวโหยมันกูกูหลอกหมาป่ารอวัน
มันมามัน เอา
เฮ้ยอะไรโยนจัดเฮ้ย
ทอดว่ะไอ้เอ้ยสี่ตัว
เออไอ้เหี้ยมันโยนอย่างหวะไอ้แบ๊ก โอ
เฮ้ยโยนอ่ะเหี้
ไม่ตรงไม่เติมเลยวะ
้
ยโยนพาเพื่อนไปโยนด้วย
กดรวมกลุ่มรวมกลุ่มอะไม่เห็นเหรอ
เออพาเพื่อนไปโยนอีกโอ้
ตอนรวมกลุ่มมันเงี้ย
ย
นะ
ติ๊กติ๊กติ๊กอะ
เออ
ไอ้บัวกูแคว
มึงโดนเหรอ
ดูดิเห็นนะ มึงคิดเอาไอ้เหี้ยฟ้ายังเอาไปให้มันดูความกบฏของมันดิ
เอ้ยไม่มีคนคนคนกันให้เลยวะ
คือมันจงใจตีให้แก๊กเอาเพื่อมาลาดอ่ะมึงก็คิดเอา
เอาให้มันทำไมวะ
เออเอาให้มันทำไม
ไม่เอาก็บอก กูก็ได้
เออมึงไม่อยากได้มึงก็ให้กูดิ
ไอ้โดนฟิกดูดว่ะ
โอ้อะไรวะโอ้
โดนฟิกดูด
โยนจ้าเนี่ย
โคตรโยน
โดนแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยโอ้
ไอ้มันกด
โอ้โห
โยนจ้า
กดจากผมเนี่ยแม่
โยนจ้า
โคตรโยนเลยว่ะเฮียไอ้แบ็คเหรอ
งมันรู้ว่าผมเก่งอ่ะ มันรู้ว่าผมเก่งแม่งมากดผมเอากดผม
ทั้งคู่
ว่าผมเล่นเก่งไงแม่งมากดกดเอาเลยเนี่ย ผมตีให้เลย
มันบอกมันไอ้แบ็คบอกว่า มันเล่นอ่อนทำไมมันมันชอบมากดกู แต่กูเล่นอ่อนนะมันพูดเงี้ย
เฮ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออมากดกูทำไมอย่างเงี้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เออ
มึงอ่อนเนี่ย เอ ทีเอ็ม
เอ
ไงตัวกดตังอ่ะ
อ เออใช่เชี่ยอยากกระบอกน้ำมันไอ้สัตว์
เอ้ย
ช่วยป้อมเลนมังกร
เอ้
เฮ้ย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 บูม
ย
ถูกโจมตี
บูมบูม ตีให้อยู่เพื่อน
เอ้ อะไรอ่ะเอ้ย ไอ้ลำอะไรละเอ้ย
เอ้ยช่วยซอยแน่สู้ดิสู้ดิสู้ดิโอ้ยฟิกติดแล้วนะโอ้ดูเทลยิงดิเฮียอย่างกับมดกัด
ลำอะไรอ่ะเอ้ย โอเคโอเคดีโอเคดี นี่
โอ้
โคตรเบาอ่ะ
เอ้ย
เกินไป
เห็นนะตรงนี้นะ
เรียบร้อยโดนไปดิ
ไอสัตว์ creep ตีแรงกว่าอีกนะเมื่อกี้ damage มาจาก creep ล้วนๆนะที่มันฆ่าได้น่ะ
จบละ
สวยสวยสวย
ดูดิ damage จากต้นไม้นั้นทั้งนั้นนะเมื่อกี้
ให้มันตัดสวย
เวลาต้นไม้เฉย
เออไปล้างเขาด้วยโอ้ยเอาแล้วกันโอ้ดูสันดานคนเนาะ
หล่นล้านหมดอะ
เกินไป
เออ
สวน
ทำดีๆนี่ทำดีๆดิ
เออเอาดีๆดิแบ็คไอ้เชี่ยเอาดีๆดิ
ถ้ากูแพ้กูตามยันบ้าน
เดี๋ยวครับดูเรื่องดูเงินครับเงินหนึ่งจบนะ
เออขอไปคุยหน้าบ้านด้วย
เออ แพ้กูขอคุยหน้าบ้านเลยมึงไม่คุยไม่
หนึ่งจบปะ
เฮ้ยเล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้แต่กูไม่มี
หนึ่งนะคะแนนเนี่ย เ
อี
ลำ
โอ้โหโยนจังวะ
เออไอ้แบ็คเหรอ
ส่วนรวม
เออ
อะ
นี่เนี่ย
เอาดิมึงเอาดิ เออ
เอาดิเอาดิเอาหน่อยเว้ย
ป้อมตีกูป้อมตีกู
เฮ้ยมาตีป้อมดิเอ้า
เออไม่ตีป้อมไว้แบ็ค
เออแครี่
โอ้กูตาย
แครี่อะไรของแครี่วะเอ้ย
ยังเหลือหน่อยเดียวนึงที่จะ
เฮ้ยกู ไม่กูนึกว่าคีมันหมดแล้วเมื่อกี้
ยังเหลือตัวกัน
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะเอ้ย
อ๋อโดนจับเลยอ่ะโอ้ย
ไอ้แบ็คเหรอ
อืม
เอาดีๆแล้วดีๆแล้วมาเอามา
แอ๊ก แอ๊กตีป้อม ตัว damage ไปตีเพี้ยกัน
จัดนะมันจัดนะเมื่อกี้
เอาดีน้องเราเป็นนักสู้นะเว้ย
เฮ้ยเราเป็นหมาป่าเราวันหอนด้วย
เออ
ตอนนี้เรายังไม่ยังไม่ได้หอน
อะไรมันเลย
เอาเอาโนอย่ากลัว
ไอ้โดนสัตว์โดนเอามาดิดูดิโยนแล้วสัตว์โดนมาแล้วดิ
ไอ้สัตว์
โดนมีให้เห็นเลย
เติมอยู่เติมอยู่
โดนมีให้เห็นเอามันเอามันเอามัน
เราดิเฮียกูชงไว้หมดแล้ว เออไอ้เฮียบารมีกูล้วนๆไอ้สัตว์เนี่ยถ้ากูไม่รอซื้อ
มันแอคเชื่ออะไรมึง เชื่ออะไรมึงไอ้ปาดเว้ย
skill ทำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออตอก
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
เฮียต้นไม้โคตรเอาอ่ะเมื่อกี้ เห็นนะ
ต้นไม้ต้นไม้ช็
เอ้ย
เออ
อตต้นไม้ไฮไลท์อ่ะ
เออหอยไฮไลท์จัดอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยหูดูเว้ย
เออ ตอก
โยนชิปอ่ะ
เฮียต้นไม้ assist โคตรสวยอะนะเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่เทล assist โคตรสวยอ่ะต้นต้นไม้แต่ว่าฆ่าได้ด้วย
จัด
เย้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 
ไฮไลท์นะเมื่อกี้
เออไฮไลท์ต้นไม้เลยว่ะ
ไฮไลท์ต้นไม้นะ
เออ
เรื่องอ่ะ
ต้นไม้ไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้ผมทำคนเดียวหมดทุกอย่างอะเมื่อกี้
ได้ได้ได้ตีน้องตีไป
ลงทั้งความทั้ง
ความนี้ไม่มีใครเห็นล็อกที่
อาเมดอะ
ไปล็อก
มามามาน้องล็อกเลยล็อกเลย
ไอ้
กูลำแล้วกูลำไงกูลำไง
ไปไหน
อ๋อน้ำมันสวย
ต้นไม้ยืนยืนดู
เฮ้ยขอโทษเพื่อนเอามึงฆ่ากูดิมึงฆ่ากูเลยมึงจะได้เอาฟ้าฟ้าไปฆ่ากู
ยืนยืนดูผมเล่นอย่างเดียวเมื่อกี้
อืม
เออ
เขาไม่ฆ่าพวกเดียวกัน
เออว่ะนะหมอของใช่ไหม เฮ้ยใครเข้ามาแล้วเฮ้ยเราดีเอาดีเอาดี
เฮ้ย
เราจริงเอาจริงเฮ้ยเวอร์จัดตอนนี้
โทษทีตามไม่ทัน
เออ
สวยแล้วเมื่อกี้สวยเลยเห็น
ตัวแม่งกดล้างว่ะ ป้อมเด็กป้อมเด็ก
เกือบได้ไฮไลท์ พี่โน่
เฮ้ยเอาดิยังไม่มีลำมาดิกูโดนอะไรจะตายเนี่ย ใครก็โดนฟีนิกซ์ยิงแล้วมาเดินใกล้กูเนี่ย
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ย ดูทำทำทำเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันเก็บห้าแตกครบมึงตายแล้วนะ
ร่วง
ได้ได้
เออมันก็ตีไปดี โอ้ป่าภาษาอะไรวะเอ้ยเอาไม่เป็นหรอวะนะบูมนะ
เออ
เออเอาไม่เป็นเหรอ
เรียบร้อย
ระวังดิน้อง
โอ้
โอ้มึงดู
อะไรวะ ตีเขาเฉย
โอ้
ทำไมทีมแม่งคงไม่ฟังกันเลยวะ
เฮียมึงดูความดูความกบฏของมัน
ไม่เอาก็บอกดิ
เออไม่เอามึงก็บอกไอ้เหี้ย
เออ
ดีดิ
จะกบฏทำไมวะตั้งแต่บัฟฟ้าแล้วมึงก็เอาไปให้เขาฟรี
มาเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลกับทีมไม่ดงไม่ดูอะไรกันเลยวะ
ๆเออ
บอกให้มามามา
ไม่เอาก็บอกดิไม่เอา
เออ
ไม่เอาเฉย
นะ
ป่า
เฮ้ยนี่มันหมาป่าฝูงอื่นนี่หว่าไม่ใช่ฝูงกูแล้ว
วันนี้มาวันนี้วันนี้
บอกมันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟินิกหมดแล้วฟินิกหมดแล้ว
ลืมเลยว่าเอามาเอากูสัตว์เอ้ยฟินิกซ์กินหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
ไหว
เออ
เฮียเกือบกูตายสัตว์
แจ็คโดนนะ
ไอ้บูมาเอาฟ้าไป เอาป่าเรามันมันมันไม่ค่อยอยากได้บัฟ
เออ
มามามา
เออไป
เฮ้ยน้องถอยมา เองพี่เองพี่เคลียร์ให้ โอ้โหเฮียกูไม่เคลียร์แล้วไอ้สัตว์มึงเอาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบตายเฮีย
แม่งไงทีมเขาก็เขาเวทไม่พอแม่งทีมเรายังเวทอีกอะตายอย่างนี้ผมก็ไม่เกิดได้นะ
มันอ้างมันอ้างว่ามันบอกว่าทีมเราชอบเวท
เอ้ย
เออก็มึงไม่ยอมเอาเองอ่ะถูกไหม
เออ
เออ เฮ้ยมึงเอาอยู่ๆเอาจะเอาบัฟฟ้าให้เขาเฉยเลย
อยู่ๆรีบตีไม่งั้นมันมันก็เอาดิ
เออ
เราไม่ตีมันก็ตี
ถูกต้องแต่มันปกป้องอยู่มันปกป้องอยู่มันไม่อยากให้มึงได้เพราะไม่อยากให้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ปกป้องทีมฝั่งตรงข้ามอยู่ ไอหมาป่าตัวนี้มันคนละกลุ่มเรา
สัตว์ อ่าเยอะอ้วน
เออ
ไอ้เด็ก
รวมตัว
เออดิเล่นดิเล่นดิเล่นดิ
ไอ้เด็ก
ไหว
เด็กอะหลุดเดียวโรนัลโดอะ
มังกรมังกรมังกรเอ้ยเชื่อมไปดูมันหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเอาไอ้เอาไอ้ทีมมันอีก
ช่วยดูหน่อยดิ
มับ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 
เออไปดูมันหน่อยไปดูมันหน่อยเชื่อมันตีเออตีให้ทีมฝั่ง
ส่งของให้ฝั่งนู้น
มาดูดิ
ตรงข้ามนะครับ
เราเราแยกเอา เฮ้ยป่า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 
เตรียมเลยเตรียมเลยป้องหูเลยป้องหูเลยสวยสวย สวยสวย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไอ้แก๊กมาว่ะ เดี๋ยวดึงแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้คนละเบอร์มันจะวัดเลยกูวะขยะ
ไอ้เฮียฟิกแล้วฟิกแล้ว ทำร่างมาน้องทำร่างมากูรีก่อนน้องกลับมารีกลับมารี
มับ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 
ดูนะเว้ยดูดูถ้าถ้าปกติป่ามันจะเข้าไปเอาฟาร์มมาแล้วอันนี้มันแบบว่ากลัวกลัวฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไงมันก็เลยไม่เข้าไปเอา มันให้ฝั่งตรงข้ามได้ปกป้องปกป้องฝั่งตรงข้ามอยู่ปกป้องบักฝั่งตรงข้ามอยู่
รวมตัว
ตัวอะไรเกิดนะ
ของนี้
เพราะผมรวยเกินผมเลยไม่ไปแย่ง
เดี๋ยวมีมันมันมีบัฟมังกรอยู่อ่ะ
มับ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 
สวย สวยโอ้โหเชี่ยเกือบกูตายเฮีย โดนเชี่ยตั้งหนาวะ
จะตาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูปล่อยบนให้กูปล่อยบนให้ไม่ต้องขึ้นไปกันนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยจะตายแล้วในกลางว่ะเฮ้ยโน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เวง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 
ไม่ลงไม่ดูเลยจะปล่อยแต่บอลอย่างเดียวเลยเว้ย
ใจเสียใจเสีย
พร้อมแล้ว
กด
ไปรอกินตับรอกินตับ กินตับเลยเงี้ย
มาดิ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  กลางเนี่ย
มันมาแน่มันมาแน่
อยู่แถวนี้ป่ะไว้เชี่ยเอานั่นไง
โดนนี่เอ
โอ
อโดนหลับ
้เรียบร้อย
โจมตี
เฮ้ยโนไว้หลับนะโอ้ไปหลับ
บนก็แตกเลย
เฮ้ยได้เหมือนกันเพื่อน ได้เหมือนกันเพื่อน ได้เหมือนกันเพื่อน
โอ้โหพี่ชายผม พี่ชายพี่ชายหยุดก่อน
เฮ้ยเฮีย โอ้โหไอ้เฮียเอ
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
หยุด
้ย
อะไรอะเฮ้ย
ก่อนพี่ชาย
นี่
ไอ้สัส
ปล่อย skill เลย
ยายดูกันจัดเลยวะเฮ้ย
พี่ชายหยุดก่อน
เราตัดยาว
เฮ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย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 
ทีนี้
โอ้ยเฮียเกือบอ่ะ
ทีมช้าจังวะเฮ้ยทีมเอ้ย
เอาปะล่ะเปิดเลยเปิดไฟแม่งเลยเปิดเรียกไฟเปิดเรียกไฟ
ไปเลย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  ทัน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 ยังไงก็ทัน
มาตีดิมาตีดิ รออะไรวะ จะมาเย็นแม่
มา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  ไปเด้เด้ โดนโดน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกูเคลียร์กลางก่อนกูเคลียร์กลางก่อน ล่างก็เข้าอ่ะ
เฮ้ยเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยเดี๋ยวเฮียการมันดึงไปกินตับ
ล่างเข้าล่างเข้าไปกันล่างคนหนึ่งน้อง
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
กูมีกูมีพูติฟายละชิว
ขอบคุณนะ มากูชา
โอ้โหกูอีกโอ
เฮ้ยกูได้ฟินิกกูได้ฟินิก
้ เฮ้ยป่าไปไหนวะ
เอออะไรอะเอ้ย
เออป่าไปไหนวะโอ้ป่าไม่เคยเฮ้ยดูโดนโดนดึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนว่ะ
โดนดึงแล้วโดนดึงอะไรโดนดึงอะไร
โอ้
ตาย
ถอยเลยถอยเลยไม่ใช่ละไอ้เชี่ยป่ากูโอ้
ละ ใช่
เรียนแม่ตัดเรียนเป็นร่วงเลย
ไม่ใช่แล้วว่า
เออว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ลงกันเฉยเลยไม่ลงไม่รอเลยว่ะ
ป่าโคตรโยนเลยนะ
โยนจ้าไอ้เหี้ย
เออ ปกป้องทีมฝั่งตรงข้ามไอ้เชี่ยดูก็รู้เนี่ยมันอยากให้ฝั่งตรงข้ามได้ดาวเนี่ยกบฏเนี่ยฝูงอื่นเนี่ยเนี่ย
เออ
หมาป่าฝูงอื่น เฮ้ยปล่อยได้นะเว้ยปล่อยแตกได้น้องปล่อยแตกเลยอย่าตายอย่า
เขาให้ตลอดอ่ะ
ถูกโจมตี
ตาย
ไปแตกเลยกันไหน
เออพี่เกิดพี่เกิดเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อะไรอะไรบวกอะไรบวกอะไรอย่างงี้ต้องอย่างงี้ต้องเล่นแล้วอย่างงี้ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
เออเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เออต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
เฮ้ยของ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 
ของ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 
กลางเล่นกลาง
ตัว
ป่าอยู่ไหนวะโอ้ช้าจังเลยวะป่า
ดีเหี้ยเอ็นดอเอ้ยเอามูลาดได้เนี่ย
เออรีบเกิดดิ
เออ
มูลาดมูลาด
ตายได้นานจังวะ
อะไรเอาดิรุดรุดรุดเดียวรุดเดียวเว้ยรุดเดียวเว้ย เอ้ยเปิดเลยเปิดเลยมูลาดอยู่บนนะเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยน้องน้องน้องไปกันบนให้ทีเว้ยไปกันบนให้คนหนึ่งเว้ย ให้โอเมนไปให้โอเมนไป
ไปเยอะว่ะโดนติดโดนติดเอ้ยโดนติดพี่ชาย
ไม่เปิดเลยเปิดดังเลยเปิดดังเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เดี๋ยวดิ ต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้วมันรีมันรีกันมันรีกันเอาเลยเอาเลย วางให้วางให้วางให้ไปให้ไป
รีบเอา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 
ให้ไปซอยจูซอยจู จูซอยจูดิซอยจูดิ
ซอยซอยนกกุ้มหลีนกกุ้มหลีบินข้ามใบเตย
จูดิ
ถอย
มูลาระวังมูลาด้วย
สวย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 เจอซอยซอยนกกุ้มหลี
นี่นี่นี่
กูโดนไอ้เหี้ย
เอาดักกินตับดิ
เฮ้ยพลิกแล้ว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 ดูแล้วดูแล้วพลิกแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเอาดิดิ
ซอยซอยนกกุ้มหลีนกกุ้มหลีบินข้ามใบเตย
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วพลิกแล้ว
ปั๊บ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 
ดิดิ
เรียบร้อยเรียบร้อย
มูลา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 ม่วงมูลาม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยหมดตายหมดจบ จบเจ้าไม่เล่าหรือ
หมาป่าเหี้ยบ้าเปล่าวะ
เกาะกลุ่มไว้ยิงเกาะกลุ่มไว้ไม่มีอะไรยิงเกาะกลุ่มไว้
หมาป่าเดียวดายนะเว้ย
เนี่ยแปลงร่างกูว่าหนีได้แล้วโอ้โหน้องเอ้ย
เพื่อ
เออมาดิ
จะมาดึงพลังสถิตล่าง จบแล้วจบแล้ว จบแล้วนาคิน
เก้าคิวโอ้
โอ้
สี่นะ
<laughs> เอ้ยเอาดิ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 เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยสัตว์นี่ถ้าเราไม่ประคองเกมนี่ป่ามันไปโยนแล้วผมบอกไงอยากให้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ดาว
ไปทำขึ้นยากอ่ะ ไม่เลย
ป่าโยนยังชนะ
เออขนาดป่าโยนยังชนะเลยอ่ะ
งง